เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของที่เป็นประเด็นช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของการรบกับกัมพูชา แล้วมีเรื่องของการเล่นของการทำของการไสยศาสตร์อะไรต่างๆ อันนี้ต้องเห็นหลายๆคนนะครับ ออกมาทำนั่นทำนี่ออกมา take action บอกแก้ของอะไรต่างๆ นั้นน่ะ เห็นหลายคนแล้วนะว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่สามารถทำได้ ซึ่งรู้กันเลยว่าเนี่ยใครมีวิชาจริง ใครทำได้จริง ใครทำไม่ได้จริง แค่เล่นปาหีนะ คุณจำไว้นะ สั่นหน่อยหนึ่ง <laughs> คุณจำไว้นะครับว่าการทำของเนี่ยทำที่ไหนก็ได้นะ เพราะส่งจิตไปหาเป้าหมายนะครับทำของทำที่ไหนก็ได้ แต่การแก้ของเนี่ย เจ้าตัวน่ะที่โดนน่ะต้องมาหาจำไว้นะ ไม่ใช่ว่าคุณนั่งอยู่ที่บ้านคุณแล้วคุณจะสามารถทำพิธีแล้วไปช่วยคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทำได้แค่ข่มสะกดแต่ไม่สามารถแก้ให้หายขาดได้ เพราะฉะนั้นเตือนไว้นิดนึงนะ รู้เลยว่าใครทำได้จริงใครทำไม่จริงใครแค่ไปองค์ไปอ่านมาแล้วก็แค่นั้น นี่พูดในฐานะที่คนเป็นคนทั้งแก้ของและคนที่เคยโดนของนะ เจ้าตัวเองนะ ถ้าโดนของก็แก้เองไม่ได้นะครับทำได้แค่ทำให้ทุเลาก็ต้องไปให้คนอื่นช่วยเหมือนกัน ไม่สามารถแก้เองได้ โดนมาแล้วนะ แก้เองไม่ได้นะครับ สุดท้ายได้วิ่งไปหาพระ ไปหาเจ้าอาวาสให้ท่านช่วยทำน้ำมนต์ให้ ถึงจะหลุดออก ของแรงมาก โดนปุ๊บคอเอียงเลย ผ่านไปคืนนึงอ่ะ ผ่านไปคืนนึงคอเอียงเลยนะยืนเดินคอเอียงเลย โอ้โห ของแรงจริงนะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตือนด้วย เพราะว่าเจอมาหลายคนตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย ประมาณ 4-5 เคส ที่เขาไปเจอพวกมิจฉาชีพพวกนี้บอกว่ารักษาโดนของแก้ของให้ได้ แล้วก็เป็นวิธีการอะไรก็ไม่รู้ไปหามาบางคนไปทำตามเน็ตก็มีเกลือให้โรยรอบบ้านทำนั่นทำนี่ สุดท้ายเขาคิดว่ามันหาย เขาปล่อยไว้เนิ่นนานเป็นปี บางคนหลายเดือนบางคนจนเป็นปี คือมันยังไม่หายแล้วสุดท้ายคือผลกระทบคือมันทำให้คนที่โดนเนี่ยธาตุสี่วิปริตนะครับ สุขภาพเสื่อมโทรมอาจจะเป็นบ้าได้ มีเคสหนึ่งน่าสงสารมากนะ ไปเจอแต่คนแก้ไม่ได้สุดท้ายผ่านไปนานมาก มาหาเราอาจารย์ท่านบอกว่าช่วยไม่ได้แล้วนะครับ ช่วยไม่ได้แล้ว เป็นหนักถึงขนาดว่ามันเน่าใน น่ากลัวมาก เคสเนี้ย อาจารย์ท่านบอกว่ามันเน่าในแล้ว คือต่อให้มาอาบน้ำมนต์มาหาเรามาอาบน้ำมนต์ให้ ก็ได้ทำได้แค่ไล่ของออก แต่สุขภาพไม่สามารถเอาคืนมาได้นะครับ อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง โอ้โห โดนจนเป็นมะเร็งอะนะ น่ากลัวมาก เพราะเนี่ยมัวแต่เสียเวลาไปวิ่งตามพวกมิจฉาชีพไปทำตามคำแนะนำในเน็ตอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันไม่ได้ผลจริง อีกเคสหนึ่งอ่ะ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ นั่งเหม่อลอยพูดจาคนเดียวไปเลย นะไอ้เคสนั้นไปเชื่อไปทำตามเน็ตนะครับแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณสงสัยคุณมีอะไรให้หาคนที่เชี่ยวชาญคนที่ รู้จักคนที่ใกล้ตัวรีบไปหาเขาอย่าทิ้งไว้นานนะครับไม่มีผลดีเลยนะสำหรับคนที่โดนจริงๆนะเพราะบางคนก็ไม่โดนจริงๆเป็น มีอาการหลอนไปเองหรือบางคนก็เสื่อมสภาพตามสังขารอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนิดนึงนะโดนของนะครับไม่ใช่เป็นหวัด มีบางคนถามวิธีการแก้จะแก้เองฉันก็เลยงงโดนของนะคุณคิดว่าเป็นหวัดเหรอไปซื้อยามากินแล้วก็หายหรือไง แบบนี้มีอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง นะแต่เจ้าตัวก็อาจจะดูอยู่ก็ได้ <laughs> นะเราก็บอกเขานานแล้วว่าให้ไปหาพระที่เราแนะนำอยู่ใกล้วัดคุณที่สุดดีที่สุดอย่านะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันหลบ มันจะหลบพวกนี้ของมันหลบมันก็กินไปเรื่อยๆ นะสุดท้ายร่างกายก็ทรุดโทรมแล้วก็ เสียชีวิตนะอันตรายนะครับมีเคสหนึ่งเพิ่งได้ยินมา ไปเจอพวกมิจฉาชีพบอกว่าโดนของเขาไปดูดวงแล้วบอกว่าโดนของ ค่าแก้ 15,000 โอ้โห สุดยอด ของฉันยังแค่แบบไม่กี่ร้อยฉันก็คิดจะโอ้ไม่น่าทำไมพวกนี้มันรวยจังทำไม มันชอบแต่งตัวบ้าๆบอๆแปลกๆชอบจัดอะไรเว่อร์ๆมันเอาเงินมาจากไหนอ๋ออย่างนี้นี่เองนะคิดแบบเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่น 20,000แล้วสุดท้ายถามว่าหายไหมไม่หายแล้วมันก็จะบอกว่าฝั่งนั้นทำมาอีกคุณต้องกลับมาแก้อีกรอบแก้อีกรอบแล้วก็แก้อีกรอบทำเรื่อยๆแล้วก็ เสียเงินเรื่อยๆมิน่าทำไมเวลามีข่าวออกมาว่าโดนพวกนี้หลอกหมดเงินเป็นแสน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านกันเพราะโดนอย่างเงี้ยมันหลอกกินเรื่อยๆ นะส่วนตัวถ้าทำ2ครั้งไม่สำเร็จฉันก็ไปแล้วแหละ นะโดนของนะจ๊ะ ไม่ใช่ทำศัลยกรรมจะได้แก้ 3-4 รอบบ้า นะถ้าโดนของอาบน้ำมนต์จริงๆรอบเดียวนี้ก็หายแล้วนะรอบเดียวก็หายแล้วแต่อีกรอบก็คือถ้าเผลอไปรับมาอีกทีนะครับแต่ส่วนมากรอบเดียวก็เสร็จแล้ว เราก็เลยโอ้เข้าใจละทำไมโดนกันเยอะเรียกกัน 15,000 15,000 นี่ค่าทำพิธีนะไม่รวมค่าของอีกเบ็ดเสร็จเกือบ 20,000 ไปนั่งฟังเขาเล่าเราก็อู้ ขนาดนั้นเลย นะครับก็ฝากเตือนลูกศิษย์ลูกเพจด้วยนะอย่าไปเจอ พวกนี้มิจฉาชีพคนที่มันหลอกมันหากินมันมีเยอะ นะ ขนาดแม้ของเราเองเนี่ยเราก็ยังบอกเลยว่าเรา เรียกแค่นี้ ไม่มีเพิ่มกว่านี้ นะครับฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ข่าวตัวนี้มาเยอะคนกลัวนะคนเห็นคนกลัวเยอะแล้วก็เริ่มคล้อยตามจิตตกพอคนมันเริ่มจิตตกมันเริ่มมีความกลัวใครพูดอะไรก็เริ่มเชื่อเริ่ม ไปกับเขาได้ง่ายๆแล้วสุดท้ายกันว่าเสียเวลาเสียทรัพย์สินนะครับบางคนก็ หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยบ้านแตกสลายขาดเห็นมาเยอะ นะครับเราก็ ฝากเป็น เตือนสติด้วยแล้วกันนะครับ